เมื่อการดูแลผิวหน้าให้สมบูรณ์แบบจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป กว่าหนึ่งทศวรรษที่ผลิตภัณฑ์บีเบอรี่ดูแลทุกปัญหาของผิวหน้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหา สิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ หรือแม้แต่ผิวหน้าที่ผ่านการรักษาด้วยวิธีการต่างๆ แต่ไม่ได้ผลอย่างที่ใจปรารถนา เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการทำความสะอาดผิวหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าบีเบอรี่ ที่นำไข่มุกธรรมชาติที่มีการเพาะเลี้ยงและดูแลอย่างพิเศษสุด มาผสมผสานกับน้ำแร่ธรรมชาติ จากเทือกเขาในประเทศญี่ปุ่น ประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ได้ช่วยควบคุมปัจจัยหลักที่ทำให้ผิวหน้า ปราศจากสิ่งสกปรก ผิวหน้าจะรู้สึกนุ่มชุ่มชื่นขึ้น ความลับจากสรวงสวรรค์ที่สุดอันดับต้นๆของโลกมารวมอยู่ใน Beberry Premium Set อันประกอบไปด้วย Beberry Crystal Whitening Essence ตามตำนานกล่าวอ้างถึงหยกบริสุทธิ์ ประวัติศาสตร์จีนกว่าพันปี ถือว่าเป็นสิ่งมงคลและสามารถคงความอ่อนเยาว์ ประสิทธิภาพช่วยทำให้รูขุมขนบนใบหน้ากระชับ เลือดหมุนเวียนดีขึ้น ทำให้ผิวหน้าขาวอมชมพูเปล่งปลั่ง ลดปัญหาสิวอุดตัน ผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพ สารสกัดจาก witch hazel ประสิทธิภาพมีคุณสมบัติเป็น antioxidant สารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ ปรับให้รูขุมขนดูตื้นขึ้น ลดการสร้างน้ำมันใต้ชั้นผิวหนัง สารสกัดจากพืชตระกูลเบอร์รี่ ประสิทธิภาพต่อต้านอนุมูลอิสระระดับสูง อันเป็นสาเหตุของริ้วรอยแห่งกาลเวลา และทำให้ผิวขาวอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ Beberry Paradise Secrets ตังถังเช่า ราชาสมุนไพรจีน ประสิทธิภาพช่วยปรับเซลล์ผิวเก่า ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ลบเลือนฝ้ากระ ริ้วรอย จุดด่างดำ และฟื้นฟูสภาพผิวหน้าให้กลับมาเปล่งปลั่งดูมีชีวิตชีวา ทองคำบริสุทธิ์ 99.99% ประสิทธิภาพ กระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจน ต่อต้านอนุมูลอิสระ อนูของทองคำจะช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูผิวได้อย่างดี ทำให้ผิวหน้าสะอาดและเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้น การันตีความสำเร็จโดยผู้ชายคนนี้ VJ บอลลี่ สกัน แก้วประจัน ผู้นำการปฏิวัติผิวและรูปร่างแบบครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษปกติ 1 เซตราคา 7,900 บาท พิเศษสุดลดเหลือเพียง 2,750 บาท แถมฟรีโฟมล้างหน้าไข่มุกมูลค่า 1,190 บาท กันแดดใยไหมมูลค่า 490 บาท และโฟมล้างหน้าขนาดพกพามูลค่า 790 บาท และพิเศษกว่านั้นร่วมลุ้นรับของสมนาคุณสุดประทับใจ โทรด่วน 02 452 9199 02 452 9199